ถ่ายยัง โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ฉันจะมาเล่น อะไรนะ เจ้าของร้านพิซซ่าที่เป็นบ้าไปแล้วนะครับคุณท่านผู้ชมไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคมาถึงดิฉันก็เริ่มปิดเสียงเลยนะครับ โอเคคลิปนี้เลย ลงดิฟนะครับโอเค ว้าว แตกมากโอ๊ย my god โอเค ลงทางไหนเนี่ย น่าจะออกทางนี้แหละ โอเคใช่ด้วยออกทางนี้ ทึบ โอเค my god โอเคผ่านมาได้อย่างดี ว้าย my god คลิปนี้จะถ่ายถึง โอเค คลิปนี้จะถ่ายถึง จนถึงขั้นชัยเลยทุกคน ต่อจะ21 นาทีก็เถอะ จะเริ่มแบบเร่งรีบไปตามพิซซ่าเลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ด่านนี้ก็ต้องตามพิซซ่าไปเลยถ้าจะเจอหลุมแบบนี้ โอเค ลงมาแล้วโอ้แหลกมาก โอเค โอ้ย เป็นบัตรเยอะมาก ไม่น่ารู้ทางเลย โอเคคุณท่านผู้ชมถ่ายอีก ตรงด่านนี้เราต้องค่อยๆเดินนะครับ ชึบชึบชึบ โอ้ย ดูนี้น่าจะเป็นกระดิ่ง โอเค ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน โอเค ชึบชึบ อ้าวผ่านแล้ว เฮ้ยผ่านแล้ว อุ้ยพิซซ่าคอหักนะทุกคน พิซซ่าคอหัก ชึบ มันก็ ทุกคน เอา ทางไหนเนี่ย โอเค ว้าวเอาอะไรอ่ะ อันนี้ กระโดด จึ๊บ ว้าว เนี่ย อ๋อห้ามเหยียบปุ่มเหรอ ใช่ปะเออใช่ห้ามเหยียบปุ่ม โอเค ว้าว อุ้ยเขาร่างเหมือนหมอบเลยอะ จึ๊บ เฮ้ อุตส่าห์ตั้งใจอะแต่มาตกอย่างเงี้ย แค่ตัดหน่อย โอเค เอ้ยติดอะไรเนี่ยอะไรอะ อะไรเขียวๆอะคืออะไรอะอ่านว่าอะไรอะอ่านไม่ออกโอ้โห ว้าว แค่สุดจังแล้วสุดจังเลยมันใช่เวลาเรื่องเล่นไหมเนี่ย ว้าวทุกคน โอเคอุ๊ยตกอะ ตกอีกแล้ว ขอผ่านเลยก็กัน ชึบโอเคอุ๊ย อ้า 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 ทุกคนเกือบโดนมาแล้ว โอเคเอ้ย เอาโอ้โอ้มันไม่เต้นอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่เต้น โอเคเอา ปัจจัยมันไม่ให้อ่ะทุกคน โอเค ชึบ ชึบ โอเค อันนี้รีบขึ้นรีบลงโอเครีบขึ้น ช้ามากเลยเราตัดกันละกัน โอเค วินานมากเลยก่อนจังหวะจะถึงทุกคน อะไรอ่ะ ผ่านได้แล้วทุกคน โอ้ โอเค ชึบอุ๊ย ยากอะทุกคน เล่นยังไงเนี่ย ว้า โอเคทุกคนผมผ่านแล้วนะทุกคน โอเค ผมควรจะผ่านอะยากมากเลยคน ฮึบอ้าว my god ทุกคนมันแปลกๆอะเหมือนลงศพเลย ไม่อยากพูดเลยทุกคน ฮึบโอเค เวลาวามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆไหม โอเคทุกคน ขึ้นไป โอเคทางนี้ โอเค ขึ้นไป โอเค อุ๊ยง่ายมากเลยอะทุกคน แต่ ด่านต่อไปอาจจะไม่ง่ายนะ โอเค เล่นแบบไม่พักหนึ่งพักหนึ่งเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนผ่านด่านแล้วเหรอ ยังไม่ถึง1 ชั่วโมงเลยอะ my god ทุกคน เอ้ยมืดนะทุกคนไม่ได้ยินเสียงอะไรด้วยอะ เอ้ยมามืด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  มืด อ้าทุกคนช่วยด้วย ทุกคนมาแล้ว ก็นะ ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้ว